มาดูเรื่องสำคัญกันครับ การฉ้อโกงออนไลน์มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เพราะเทคโนโลยีใหม่ ๆ นี้แหละ คือรายงานล่าสุดของ FBI หรือ IC3 ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาบอกว่า โห การหลอกลวงออนไลน์ตอนนี้มันซับซ้อนขึ้นเยอะ แล้วก็เสียหายหนักมาก โดยเฉพาะเพราะมี AI กับคริปโตเข้ามาเกี่ยวเต็มๆ ประเด็นหลักๆ ที่เราต้องรู้ไว้นะครับ หนึ่ง. ความเสียหายนี้พุ่งสูงปรี๊ด แล้วกลโกงก็เนียนขึ้นเยอะมาก คือปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย IC3 บันทึกความเสียหายรวมๆไว้สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยที่ สิบหกจุดหก พันล้านเหรียญ พวกหลอกลงทุน โดยเฉพาะไอ้ PigButchering ที่แบบหลอกให้รักแล้วชวนลงทุนคริปโตเนี่ย โดนกันไปเยอะสุด หกจุดห้าเจ็ด พันล้านเหรียญ แล้วที่น่าห่วงคือ IC3 เตือนว่ามิจฉาชีพเริ่มใช้ Generative AI สร้างเรื่องปลอมๆ ที่โคตรจะเหมือนจริง ทำให้เราแยกยากขึ้นไปอีก สอง. สิ่งที่เปลี่ยนชัดๆ เลยคือคริปโตกลายเป็นเครื่องมือหลักไปแล้ว เป็นช่องทางอันดับหนึ่งที่มิจฉาชีพใช้เอาเงินจากเหยื่อมากที่สุดตอนนี้เลย แซงหน้าโอนเงินธนาคารบัตรเครดิตไปแล้ว ไม่ว่าจะใช้หลอกลงทุน หลอกให้รัก หลอกว่าเป็น support หรือขู่เอาเงิน แล้วรู้ไหมการใช้ตู้ ATM คริปโตหลอกคนเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมาก เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนใหญ่จะหลอกให้เราไปฝากเงินสดที่ตู้เพื่อเปลี่ยนเป็นคริปโตส่งให้มันน่ะ เอ่อ แล้วกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ขึ้นไปนี้ตกเป็นเป้าเยอะสุด เสียหายกับคริปโตไป สองจุดแปด พันล้านเหรียญเลยนะ สาม. AI นี่แหละตัวเร่งเลย มันทำให้มิจฉาชีพเก่งขึ้นเยอะ ใช้ Generative AI สร้างเรื่องสร้างข้อความหรือตัวตนปลอมที่เนียนมากๆ เอาไปใช้หลอกแบบเจาะจงตัวหรือสร้างโปรไฟล์หลอกให้รักที่ดูน่าเชื่อถือสุดๆ ถึงแม้จะมีคนพยายามใช้ AI สู้กลับ แต่มันก็พัฒนาเร็วมากจริง ๆ สรุปง่ายๆ คือ AI กับคริปโตกำลังเปลี่ยนโลกโกงออนไลน์เร็วมาก เราทุกคนต้องระวังตัวมากขึ้น เรียนรู้มุกใหม่ๆของมัน แล้วก็เช็คให้ชัวร์ก่อนจะเชื่ออะไรนะครับ